ที่นี่หมู่บ้านบางป่านะครับ หมู่ที่2แล้วก็มีการค้าขายกับชาวจีน มีการเรียกเพี้ยนกันมาเรื่อยป่าก็ จะก่อนบางปาก็จะเป็นเรียกเป็นบางป่าบางป่าไปเนื่องจากการเพี้ยนเสียง แล้วก็สมัยก่อนยังเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมีการทำนา เกิดการเกษตรกรรมนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นทำนาแล้วก็ทำไร่ ปัจจุบันก็จะเป็น อาชีพเปลี่ยนไปกลายเป็นว่าเป็นทำสวนมะพร้าว น้อมนำหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในหมู่บ้านของเรา ก็เช่น มีการปลูกผักสวนครัวนะครับ ในแทบทุกบ้านนะครับ แล้วก็มีการ เลี้ยงสัตว์ไก่ไข่ นะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงปลาไว้บริโภค แล้วยังมีการแปรรูปถนอมอาหารนะครับ เช่นมีกล้วยตากนะครับ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนะครับ ก็จะมีการคัดแยกขยะนะครับ ขยะเปียกถุงพลาสติกออกจากกันนะครับ แล้วก็มีการทำปุ๋ยหมักวันที่ 5 ธันวาที่ผ่านมาได้มีการ จัดกิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยท่านนายอำเภอ เมืองนะครับ แล้วก็มีผู้นำชุมชน แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ นะครับ มาร่วมกิจกรรม ยังมีการสร้างสุขลักษณะภายในบ้านระเบียบเรียบร้อยนะครับ พัฒนาคลอง มีการเก็บวัชพืช ก็เก็บผักตบ นะครับ เพื่อให้คลองมีความสะอาดสวยงามนะเราก็มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่นมีการนำน้ำ จากการซักผ้า หรือการล้างจานนำไปรดน้ำต้นไม้ แล้วก็พืชผักสวนครัว การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมนะครับ มีการปฏิบัติทางศาสนกิจ แล้วมีการใส่บาตร แล้วก็วันสำคัญสำคัญเราก็จะมีการไปวัดนะครับทำบุญที่วัด นอกจากนั้นเรายังมีทำบุญกลางหมู่บ้านนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ เพื่อให้มีการรวมตัวของชุมชนนะครับเราก็จะมีการกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับ ก็มีการพัฒนาหมู่บ้านนะครับ มีการเก็บขยะ แล้วก็พัฒนาคลองนะครับ ในวันสำคัญแล้วก็มีเป็นประจำทุกเดือนด้วยนะครับ กิจกรรมออกกำลังกายนะครับ เป็นแอโรบิกนะครับ ในวันจันทร์ แล้วก็ วันพฤหัสของทุกอาทิตย์นะครับ จากกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับ ก็ทำให้ประชาชนได้รับ มีสุขภาพแข็งแรง การบริหาร จัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ โดยใช้คณะกรรมการหมู่บ้าน ในการขับเคลื่อนชุมชน ร่วมกับประชาชน ภายในหมู่บ้าน จัดทำแผนชุมชนนะครับ โดยการนำเสนอผ่านไปอบต.แล้วก็ไฟฟ้าเพื่อนำงบประมาณลงในพื้นที่นะครับเรายังมีการนำข้อมูลของจปท.กชช2คนะครับไปใช้ทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน เรายังนำเทคโนโลยี มาใช้ในหมู่บ้าน เช่นการสร้างกลุ่มไลน์ภายในหมู่บ้าน เพื่อแจ้งข่าวสารทางราชการ แล้วมีการแจ้งการประชุมภายในหมู่บ้าน แล้วก็มีการสร้างเพจ ทาง Facebook นะครับ เพื่อนำสินค้าในชุมชนนะครับ ไป ขายทาง Facebook แล้วก็การประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวภายในหมู่บ้าน เศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็งนะครับ ก็จะมีกลุ่ม อาชีพนะครับ เป็นวิสาหกิจชุมชน คนคลองบางป่า ก็จะมีกิจกรรมแปรรูปทางผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ก็มีกล้วยตาก มีแปรรูปมะพร้าว น้ำหอมนะครับ ศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีการกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ มีการล่องเรือ มีบ้านพักโฮมสเตย์ มีผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับ ได้รับ 4 ดาวนะครับ ก็จะมีทองม้วนกล้วย กล้วยตาก ห้าแดด ปลาคนป่า กองทุนหมู่บ้านนะครับ โดยมีการให้ ในชุมชนได้กู้เงินไป ประกอบอาชีพนะครับ มีสมาชิกอยู่ 130 คน เงินทุน 2,300,000 บาทนะครับ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ ก็มีสมาชิกอยู่ 34 คน ยอดเงินนะครับ 115,800 บาท โดยนำผลกำไรที่ได้ของกองทุนนะครับ ก็จะ ทำไปพัฒนาหมู่บ้าน แล้วก็การสร้างประโยชน์สาธารณประโยชน์ต่างๆ โดยการมีการจัดตั้งกลุ่ม กองทุนพัฒนารักคลองนะครับ เพื่อนำไปพัฒนาคลองแล้วก็สาธารณประโยชน์ต่างๆ หมู่บ้านของเรายังนำนวัตกรรมนะครับ มาใช้ในภายในหมู่บ้าน โดยการมีใช้นำ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาเป็นผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ในการเกษตรนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะมีการ ใช้เป็นโรงอบนะครับโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์มาทำเป็นกล้วยตากเพื่อลดต้นทุน ของในชุมชนนะครับ